สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M ครับมาในยามค่ำคืนตอนนี้น่าจะประมาณสัก3 ทุ่มได้แล้วครับบรรยากาศอาจจะมืดๆหน่อยนะครับแต่ก็อยู่ในบรรยากาศของการที่เราจะมาปลูกต้นไม้นะครับวันนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้านี้นะครับเป็นต้นไม้ที่สวยมากๆอีกต้นหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้เพราะอะไรว่าทำไมราคาเขาประหยัดประหยัดก็ไม่รู้นะครับราคาถูกถูกหรือก็ราคาแบบ มันไม่สมกับความสวยของต้นไม้นะครับวันนี้เราจะมาเริ่มกระบวนการในการปลูกโคโลคาเซียแบบน้ำนะครับเพื่อนๆเห็น Mister M ปลูกนะครับโคโลคาเซียแบบแห้งมาก็หลาย EP เยอะแล้วนะครับทั้งบอกสูตรดินบอกวิธีทำบอกต่างๆมากมายนะครับแต่วันนี้ความสำเร็จอีก รูปแบบหนึ่งของ Mister M นั่นก็คือการปลูกโคโลคาเซียแบบชำน้ำ หรือแบบแช่น้ำนะครับซึ่งปลูกมาแล้วเห็นผลนะครับต้นที่อยู่ด้านข้างตรงนี้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับก็ใช้เวลาแค่1 เดือนเท่านั้นในการชำต้นของเขานะครับแล้วที่สำคัญเขาให้ไหลมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่สิ่งที่มีความแปลกอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ ฟอร์มของเขานะครับจะมีความเป็นพุ่มเป็นกอสวยงามมากนะครับแล้วก็ยังมีข้อสงสัยอีกเรื่องหนึ่งคือว่าเขาบอกว่าถ้าชำน้ำหรือปลูกแบบน้ำเนี่ยลำต้นของเขาจะเล็กนะครับอันนี้ก็อาจจะจริงนะเพื่อนๆนี่อาจจะจริงนะแต่คำว่าเล็กของเขาเนี่ยมันเพิ่มประสิทธิภาพนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการที่ต้นแม่ของเขานะครับเจริญเติบโตได้ไวมากแล้วก็ให้ลูกให้ไหลเร็วมากนะครับก่อนที่เราจะมาปลูกต้นนี้นะครับมาดู สิ่งที่หายากอีกอย่างหนึ่งของโคโลคาเซียนะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากรู้จักอยาก รู้ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงรูปแบบไหนเดี๋ยวจะแนะนำนะครับก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับเพื่อนๆเห็นต้นนี้ไหมครับนี่นะครับต้นนี้เขาเรียกว่าโคโลคาเซีย black stem นะครับ black stem นะครับซึ่งหน้าใบเขาจะมีสีเขียวหลังใบเขาก็จะมีสีเขียวนะครับส่วนก้านเขาจะมีสีดำออกน้ำตาลนะครับแล้วที่สำคัญคือเขาให้ไหลแล้วก็ความสวยงามในระดับคล้ายๆกับ Black Magic คล้ายๆกับ โคลอนนะครับซึ่งหน้าใบเขาจะใหญ่โตสวยงามมากนะครับอันนี้ฟอร์มอยู่ที่น่าจะประมาณสัก60 เซนแต่เป็นฟอร์มกอสวยงามมากส่วนต้นนี้ก็จะเป็นโคโลคาเซีย Tiger นะครับ Tiger ซึ่งเป็นต้นไม้ที่สวยอีกต้นหนึ่งแต่ราคาก็ถูกถูกนะครับเป็นต้นไม้ที่มาจากมาเลเซียและอินโดนีเซียนะครับแต่ black stem เนี่ย Mister M เพิ่งได้มาแล้วก็ยังไม่เห็นมีใครขายนะครับแต่เราก็ยังไม่ขายเพราะว่ายังไม่มีในท้องตลาดก็ทำจำนวนก่อนตอนนี้ก็มีลูกนะมีลูกหนึ่งต้นละตอนนี้นะครับโอ้โห นะครับค่อยๆทำแล้วก็ที่แยกไว้อีกประมาณ 2-3 ต้นนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่สาระนี้นะครับเป็นสาระนี้โดยวิธีการนี้นั่นก็คือการปลูกแบบน้ำเราจะเอาต้นนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ Colocasia Lemon-lime Gecko นะครับนะครับดูความ ลายของเขาเห็นไหมเพื่อนๆนะครับลาย gecko เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับลายจัดลายสวยนะครับดูนี่นะครับลายออกขาวๆก็มีนะเนี่ย ตอนนี้จะออกขาวๆนะครับเห็นไหมครับใบนี้ก็จะลายแล้วก็ด่างเขาก็จะออกขาวๆเงี้ยเขามีเอกลักษณ์แต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันนะครับฟอร์มนี้วันนี้นะครับเราจะมาทำการปลูกแบบ น้ำครับเพื่อนๆนะครับปลูกแบบน้ำมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเจอกันเพราะตอนนี้ไฟใกล้จะหมดแล้วนะครับ มาแล้วครับก็เมื่อกี้ นะครับเราลืมจ่ายค่าไฟนะครับเขาเลยตัดไฟเมื่อกี้โอนไปจ่ายให้กับการไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วไฟมาปกติสว่างใสนะครับก็วันนี้เราจะมาปลูกต้นนี้ครับอย่างที่บอกก็คือ Lemon-lime Gecko นะครับแต่เราไม่ปลูกแบบสูตรแห้งนะวันนี้เราจะมาปลูกแบบสูตรน้ำหรือชำน้ำนั่นเองนะครับ ส่วนชำน้ำเนี่ยในส่วนของ Mister M ที่ทำแบบนี้เนี่ยออกมาเป็นพุ่มเป็นกอสวยแบบนี้นะครับติดตามกันเลยว่าเราทำอย่างไรนะครับเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ เราก็จะมีในส่วนของสูตรดินนะครับแล้วก็สูตรน้ำบำรุงแล้วก็มีปุ๋ยนะครับสูตรดินเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสูตรดินเนี่ยก็มีแค่เฉพาะข้อสังเกตให้กับเพื่อนๆได้ติดตามเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็จะ นี่เลยครับใช้ดินนะครับเป็นดิน ที่ ขายทั่วไปในท้องตลาดนะครับเป็นดินปลูกแต่สูตรดินที่ใช้ก็คือไม่มีส่วนผสมของกากมะพร้าวนะครับเป็นดินปลูกที่มีความร่วนซุยละเอียดสูงนะครับ ก็ เราได้ดินมาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับก็เทลงไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเทลงไปเลยนะ ลืมไปครับลืมแนะนำว่าเวลาการเลี้ยงน้ำของเราใช้วิธีไหนบ้างนะครับการเลี้ยงน้ำของเราก็จะมี1ครับตะกร้านะครับตะกร้าสำหรับการปลูกนะครับใบนี้ก็20 บาทเองนะครับแต่เป็นตะกร้าไซส์ ขนาดประมาณถ้าจะไม่ผิดก็15 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นรูเล็กนะครับรูเล็กนะครับ แล้วก็ใช้ดินปลูกประมาณ1ถุงนะครับก็จะเต็มพอดีเลยนะครับเพื่อนๆนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้กระมังนะ กระมังขนาดเท่าไหร่ก็กระมังใบละ20 บาทนะครับน่าจะขนาดประมาณ28 นิ้วหรือ20 นิ้วนี่แหละนะครับ เราได้ดินปลูกมาแบบนี้นะเพื่อนๆดูดินปลูกอีกทีนึงเห็นไหมร่วนซุยมากนะครับดินปลูกแบบ คือส่วนผสมนะครับถ้าเราแกะดูข้างในมีอะไรบ้างก็จะมีแกบดำแกบแดงนะครับมีดินนะครับมีขุยไผ่แล้วก็มีวัชพืชนะครับที่เป็นวัชพืชหมัก ก็รวมถึงมีน่าจะมีปุ๋ยคอกด้วยนะครับ เราได้แบบนี้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นะครับขุดหลุม ให้พอวางนะครับการชำน้ำเนี่ยของ Mister M ก็จะเป็นการชำแบบยกโคนเหมือนกันก็คือว่า โคนต้นไม้ของเรานะครับ โอ้ดูรากสิครับเพื่อนๆเห็นไหมโอ้โหคุณภาพไหม ขาวจั่วเลยเพื่อนๆแบบเต็มกระถางเลยครับนี่ ดินเพาะดินชำของเราก็โอเคเหมือนกันนะครับนี่ฮะ ก็จะปลูกแบบนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆตอนนี้มันยังสูงไปอยู่ใช่ไหมครับก็จะขุดลงนะครับ ขุดลงอีกนิดนึงนะ นี่ ก็ให้ได้ในระดับที่มันอยู่ในระดับของหน้าดินพอดีนะครับก็คือโคนเขาจะอยู่ในระดับหน้าดิน ประมาณอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ดินด้านข้างกบลงไปนะครับ กบลงไปแบบนี้ ตอนนี้ดินมันน้อยไปหน่อยเพิ่มไม่ต้องกลัวเรามีเยอะ เพิ่มดินได้นะครับเพิ่มดินได้ เพิ่มดินลงไปนะครับ เทลงไป พอประมาณนะครับแล้วก็เกลี่ยนะ เห็นไหมดินจะมีความ ในตัวเนื้อดินเนี่ยจะมีความเย็นนะครับ ฉะนั้นแล้วแสดงว่าเป็นเนื้อดินที่มีการหมักการเขาเรียกว่าอะไรครับการบ่มการชำได้ดีมากๆแล้วนะครับเพราะว่าถ้าดินปลูกตัวไหนที่แบบจับแล้วมันร้อนๆเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำเลยนะเพื่อนๆแสดงว่าดินปลูกเจ้านั้นเนี่ยเพิ่งผสมนะครับสูตรดินเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆซื้อสักครั้ง2ครั้ง3ครั้งเพื่อนๆก็จะรู้แล้วว่า มันโอเคไหมนะครับอันนี้ Mister M ก็ซื้อมา ประมาณ 3-4 เจ้าละแล้วก็มาถูกใจเจ้านี้นะครับมาถูกใจเจ้านี้เพราะว่าเราต้องการความร่วนซุยของเขาแต่ถามว่า ตัวเนื้อดินเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อพืชแบบสมบูรณ์ไหม Mister M เชื่อว่ามันไม่สมบูรณ์หรอกครับเพราะว่าสัดส่วนของเขาเขาอาจจะใส่พวกวัสดุปลูกเยอะนะแต่เรื่องปุ๋ยเรื่องธาตุอาหารอาจจะมีน้อย Mister M ก็เลยมีตัวนี้ครับเพื่อนๆ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยมีความ เป็นธาตุอาหารสูงมากนะครับมีความเป็นธาตุอาหารสูงมากแล้วก็ ถึงแม้จะเอาตากแดดนะครับโดนแดดไว้เนี่ยตัวเนื้อปุ๋ยจะเย็นมากๆนะครับเพื่อนๆจะเย็นมากๆเราก็จะใส่ลงไปประมาณ2กำมือนะครับโรยด้านหน้าเลยนะครับโรยด้านหน้าเลยแบบนี้ นะเกลี่ยนะครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนเห็นไหมครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับเขาจะมีความหยาบหยาบหน่อยนะเพื่อนๆเขาจะมีความหยาบหยาบแต่จะมีความเย็นความละเอียดดูแล้วมีสารอาหารนะดูแล้วมีสารอาหารนะใส่ไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่พอนะ Mister M ก็มีน้ำอมฤตอีกนะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับน้ำอมฤตเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นใส่อะไรบ้างเหมือนเดิมนะครับ B1 นะครับ1ช้อนชาโอ้หมดแล้วครับ B1 ของเรา นะ1ช้อนชานะครับล้างขวดใส่เลยเห็นไหม แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยนะครับไตรโคเดอร์มานะครับ ใส่ลงไปนะครับ1ช้อนชาได้เลย ทำไมใส่1ช้อนชาได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไปเพิ่มอีก ฉะนั้นแล้วความละลายความเป็นยานะก็จะเบาบางลงไป และก็จะมี นี่เลยครับ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ใส่ลงไปอีกประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ โหสูตรน้ำอมฤตชุดนี้นี่ หอมกรุ่นนะครับโดยเฉพาะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะหอมมาก แล้วก็คนครับคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ลดรากนะครับลดรากบริเวณที่เราน่าจะจำได้เนาะบริเวณตรง ปลายรากของเขานะครับที่เราปลูกไปเมื่อกี้นะครับ ลดรากลงไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อ เราก็เติมน้ำลงไปเลยครับเพื่อนๆแต่ขั้นตอนนี้ต้อง ช้าๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดินเขากำลังที่จะ จับน้ำเซตตัวถ้าเราลดเร็วเนี่ยดินเขาจะทะลักออกนะครับเพราะว่าดินเขายังไม่แน่นยังไม่อุ้มน้ำนะ เติมน้ำลงไปนะครับ น้ำเนี่ยนะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับสำหรับการที่จะ นำมาปลูกต้นไม้รดต้นไม้เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยู่ในเมืองเนาะส่วนมากผมก็ว่าอยู่ในเมืองกันเยอะนะครับ ใช้น้ำประปาในการรดน้ำเนี่ยน้ำประปากับน้ำบาดาล ค่อนข้างที่จะ เหมือนกันในการที่จะนำมาใช้ประโยชน์นะครับ นั่นก็คือนะครับน้ำประปาและน้ำบาดาลก่อนใช้เนี่ยไม่แนะนำให้เปิดจากก๊อกและรดราดเลยเนี่ยไม่แนะนำนะครับ เพราะอะไรเพราะน้ำบาดาลเนี่ยถ้าน้ำบาดาลขึ้นมาจากบ่อเนี่ยเขาไม่มีสารอาหารไม่มีธาตุอาหารอะไรเลยนะครับเป็นน้ำเปล่าๆธรรมดาเฉยๆเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะครับมีแต่ความชุ่มชื่นอย่างเดียว ส่วนน้ำประปาเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีธาตุอาหารอะไรเลยเหมือนกันนะครับอาจจะมี ตัวที่เป็นสารเคมีนั่นก็คือคลอรีนนะครับมากด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วตัวคลอรีนเนี่ยมากก็เป็นอันตรายต่อต้นไม้ของเราเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้ามีน้ำ2ประเภทนี้นะครับเพื่อนๆใช้น้ำ2ประเภทนี้เนี่ย เพื่อนๆจะต้อง เปิดน้ำใส่ถังไว้แบบนี้นะครับอย่างน้อยก็ประมาณสัก 3-5 ชั่วโมงขึ้นไปหรือ1วันได้ยิ่งดีหรือไม่งั้นก็เพื่อนๆก่อนไปทำงานนะฮะรดน้ำต้นไม้ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดน้ำใส่ถังไว้นะครับ หลังจากที่ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมารดน้ำอีกนะครับน้ำหมด เพื่อนๆก็เปิดใส่ถังไว้ข้ามคืนไปนะครับ ในสภาพอากาศข้างนอกเนี่ยเขาก็จะทำให้ตัวน้ำเนี่ยที่เป็นเคมีเป็นคลอรีนอะไรพวกนี้นะครับก็จะระเหยออกมาน้ำก็จะมีประสิทธิภาพดีขึ้นและก็ไม่เป็นอันตรายต่อพืชด้วยนะครับนะครับ ลดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่เป็นวิธีการชำน้ำเห็นไหมเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำก็เริ่ม ที่จะขึ้นมาตรงกระมังแล้วนะครับ ใกล้เต็มแล้วนะครับค่อยๆลดไป ตัวดินเขาก็จะเริ่มจับตัวกันแน่นขึ้นนะครับแต่ความแน่นเขาก็จะมีความโปร่งนะครับก็จะมีความโปร่ง ลดไปเรื่อยๆนะครับสลับซ้ายขวาเพราะว่าตอนนี้ดินมันกำลังจะพูนนะครับดินมันก็จะขยับตามที่ เราลดน้ำนั่นแหละนะครับ ครั้งแรกใส่เต็มเลยไหมตอบได้เลยว่าใส่เต็มได้เลยนะครับใส่เต็มได้เลยเพราะว่า ต้นไม้ที่ Mister M ชำเนี่ยนะครับก็ชำน้ำมาเหมือนกันคือแช่น้ำมาเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ท่วมโคลนอะไรประมาณอย่างนี้ก็จะไม่มีผลต่อต้นไม้แล้วก็ต้นไม้พร้อมจะโตต่อได้เลยนะครับโตต่อได้เลยนะ โอเคครับก็ กระบวนการในการปลูกนะครับโคโลคาเซียนะครับวันนี้เป็น Lemon-lime Gecko นะครับเป็นสูตรการชำน้ำ ก็ด้วยวิธีการแบบนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย Mister M ทดลองทำแล้วถึงมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับก็มีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับตรงนี้แล้วนะครับเอาละครับก็ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับยังไม่ได้ให้กำลังใจ Mister M นะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาปลูกโคโลคาเซีย Lemon-lime Gecko ในสูตรแบบการปลูกแบบน้ำนะครับลาไปก่อนนะครับเจอกันใน EP ต่อไปครับ